ลิฟต์ยกรถคานบน รับน้ำหนักได้ถึง ห้า ตัน เป็นแบบปลดล็อกสองข้าง รุ่น L L M หกห้าศูนย์ ยกได้สูงสุด หนึ่งจุดเก้า เมตร ยกได้ต่ำสุด ร้อย เซนติเมตร ความสูงของเสา สามพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กำลังไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ กำลังมอเตอร์ สองจุดสอง กิโลวัตต์ ใช้สำหรับยกหรือเคลื่อนย้ายรถยนต์ที่มีน้ำหนักมากให้เป็นเรื่องง่าย ช่วยอำนวยความสะดวกยกรถ เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยาง และเช็คช่วงล่างสำหรับศูนย์บริการซ่อมบำรุงรถทุกประเภท
หากท่านใดสนใจสินค้าของทางบริษัท Joyachi.Hydraulic.Co,ltd จำกัดของเรา ติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ